ห้องใต้หลังคาบนบ้านไม้เก่าในต่างจังหวัดหลังหนึ่ง มีห้องใต้หลังคาที่ไม่มีใครกล้าเข้า ว่ากันว่าถ้าใครได้ยินเสียงจากห้องนั้น อย่าขึ้นไปเปิดเด็ดขาด ตอนเด็กๆ ผมเคยไปพักบ้านญาติที่เชียงราย บ้านนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น มีใต้ถุนสูง ญาติผมชื่อน้าศรี แกอยู่คนเดียว ลูกๆ ย้ายไปอยู่กรุงเทพฯ แกใจดีมาก แต่มีอยู่อย่างเดียวที่แกห้ามเด็ดขาด ห้ามขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเด็ดขาด คืนนั้นผมนอนไม่หลับ อากาศร้อนอบอ้าว เลยเดินขึ้นไปชั้นบน หวังเปิดหน้าต่างรับลม แต่พอเดินใกล้ห้องใต้หลังคา ผมได้ยินเสียงกระซิบ หนาว หนาว ช่วยเปิดให้หน่อย ผมหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง แล้วรีบวิ่งกลับห้องนอนทันที วันต่อมาผมถามน้าศรีว่าเมื่อคืนคือเสียงอะไร แกเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ หนูได้ยินแล้วสินะ จากนั้นแกก็เล่าเรื่องที่ไม่เคยมีใครบอก เมื่อ 40 ปีก่อน ห้องนั้นเคยเป็นของลูกสาวแก พี่สาย พี่สายชอบอยู่คนเดียว อยู่ในห้องนั้นแทบทั้งวัน วันหนึ่งเธอหายไป หลายเดือนผ่านไป กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกจากห้องใต้หลังคา เมื่อเปิดประตู ก็พบร่างของพี่สาย ผูกคอตายอยู่ในมุมมืด คืนนั้นคืนก่อนกลับกรุงเทพฯ ผมได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวบนฝ้าเพดาน ผมเงยหน้าขึ้นไปมอง ช่องฝ้าเปิดออก มีเงาดำกำลังเลื้อยลงมา ช้าๆ ช่วยด้วย หนาว หนาวเหลือเกิน เธอ ดวงตาแดงก่ำ ผมยาว ตัวบิดเบี้ยว คลานลงมาช้าๆ ผมกรี๊ดสุดเสียง ก่อนจะหมดสติไปตรงนั้น ผมตื่นมาในโรงพยาบาล น้าศรีบอกว่า ผมเดินไปนั่งร้องไห้หน้าห้องใต้หลังคา ทั้งที่ยังหลับอยู่ ผมไม่เคยกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย แต่บางคืน โดยเฉพาะเวลาหนาวจัด ผมยังได้ยินเสียงเดิม
ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหม อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ หนาว